อ๋อ
สั่งแม่ค้าได้นะฮะชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็ ใส่ พริกกี่ลูก
ทำอะไรทั้งนั้น ข้าวก็ยังไม่ได้กินไอ้เนี่ยก็ต้องมานั่งเฝ้าเป็นภาระหรือเปล่าวะ
กับข้าวแวะได้สั่งได้ค่ะ
ว้าว <laughs> จ้าสามถุงห้าสิบไปเลยนะครับ โอ้โหแม่ค้างาม <laughs> จะซื้อแม่ค้าเลยเหรอเอานี่ อ๋อซื้อแหนม <laughs> พี่น้องจ๋านี่ หาพ่อ เราจะดูหาพ่อ
อ๋ออะ
<laughs> ถ่ายพ่อค้าแม่ค้าด้วย โอ้ยแม่ค้าน้ำงาม ขอถ่ายรูปหน่อยจืด <laughs> อ่ะ
ก็เป็นเธอได้ไหม ช่วยเอาคำสาปลา เธอใจ คอ ใจดวงนี้ ความรัก ที่อยู่ตรงนี้ฉันไม่ต้องทน ตรงนี้
ร้อยสิบห้าบาท พูดไม่จบเลยหาเรื่องตลอด เอาไงต้องพี่ดาเหรอเป็นแฟนคลับร้านนี้ก่อน